Hi ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ชอบหาคำตอบทุกเรื่องนะคะ เป็นคนที่ต้องคิดประมวลผลวิเคราะห์หาคำตอบอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณลองฟังครูดูนะ สิ่งที่ครูค้นพบเจอนะคะสำหรับตัวเองและนักเรียนของครูนะคะ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่คุณจะต้องหาคำตอบโอเคไหม เราเป็นมนุษย์นะคะ มนุษย์ไม่ใช่การที่จะต้องดิ้นรนหาคำตอบตลอดเวลานะคะ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะคะ ไม่อย่างนั้นชีวิตคุณจะไม่สงบ โอเคไหม สิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจคือมันมีเพียงแค่บางคำถาม บางความคิดเท่านั้น ที่คุณน่ะจะต้องหาคำตอบจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคัดกรองดูว่าเฮ้ย เอ่อ เรื่องนี้จำเป็นไหม จำเป็นไหมที่จะต้องได้คำตอบหรือต้องรู้มันนะคะ ถ้าคุณแยกแยะสิ่งนี้ได้คัดกรองสิ่งนี้ได้นะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะสดใสมากขึ้น มันทำให้คุณน่ะอารมณ์ดีมากขึ้น มันทำให้คุณน่ะมีความสุขและความสงบในชีวิตตัวเองมากขึ้นนะคะ สังเกตไหมว่าเราปวดหัว สังเกตไหมว่าเราไม่แฮปปี้มาแล้วเท่าไหร่จากการที่เราเป็นแบบคนที่จะต้องหาคำตอบตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นลองมาฝึกเรื่องนี้กันนะคะ ก็จากแคลิฟอร์เนีย เซฮายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย